วิเคราะห์ทองคำวันที่ ยี่สิบสอง แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หลุดฝั่งไหนอาจไหลไปยาว ไปครับเพื่อนๆ ไปดูกันที่แนวรับแนวต้านสำคัญก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยมีการอัปเดตหลายอย่างเลยนะ จากเมื่อคืนที่ผมไม่ได้มาไลฟ์นะครับ คืนนี้ก็อาจจะของงดอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเวลามันทับซ้อนกันเอ่อหลังจากจบ pattern เมื่อคืนเนี่ยตอนสามทุ่มนะครับ มันมีเรื่องของ Powell Test File แหละนะครับ มีการประชุมมีการถกเถียงถกถามในเรื่องของการจะปรับลดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนาะก็ทำให้ช่วงประมาณสักสามทุ่มจนถึง สี่ห้า ทุ่ม มีการสวิงของราคาอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการลงไปทดสอบโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คือราคาเนี่ยมันหลุดนะครับ ต้องบอกต้องใช้คำว่ามันหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ไปทีหนึ่งนะ มันหลุดตรงนี้ไปทีหนึ่งแต่ที่สังเกตนะครับ มันดันกลับขึ้นมาใหม่ กลับขึ้นมาใหม่ไม่พอนะ สังเกตที่เนื้อเทียนครับ เนื้อเทียนตอนนี้นะ ราคาของเนื้อเทียนเนี่ย ไม่หลุดนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะ ราคาเนื้อเทียนเนี่ยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ยังไม่มีเนื้อเทียนแท่งไหนที่ปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นนะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ยังคงเป็นแนวรับสำคัญอยู่เช่นเคยนะครับ ยังคงเป็นอยู่เช่นเคย เขาพยายามจะทดสอบกลับขึ้นมา สามสี่ เมื่อคืนนะ ขึ้นมา สามสี่ ก็ยังไปติดโซนเดิมๆ สามสี่ สี่สิบ แถวๆนั้น ต้านตรง สามสี่ สี่สิบ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวต้านสำคัญเช่นกัน ตอนนี้เลยนะครับ แนวรับที่ผมเห็นนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า โอเค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไม่ต้องพูดถึงนะ มันเป็นจุดที่มันที่มันลงไปกวาดแล้วขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจากนี้นะครับ บ่ายๆเย็นๆ หัวค่ำมันลูดลงไปอีก หรือมีเนื้อเทียนใน time frame หนึ่งชั่วโมงแท่งใดก็ตาม ปิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าสองห้า ผมว่าจากนั้นแหละ ลงต่อได้อีกยาว อาจจะไหลตามแคปชั่นที่ให้เลย อาจจะไหล ความหมายคือถ้าเราจะดัก buy นะครับ แนวรับใหญ่เนี่ย มันจะอยู่ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ เมื่อคืนลงมาไม่ถึงนะ มา หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็วึบขึ้น ตอนนี้ดันกลับขึ้นไปนะ ดังนั้น หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งแนวรับนะครับสำคัญ สอง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน ยังคงให้ประมาณ สามสี่ แนวรับนี้อยู่เช่นเคยนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะติดอยู่คาอยู่แนวรับใดนะครับ แต่ตอนนี้เขาพยายามนะที่ทั้งอยากจะขึ้นแต่ยังขึ้นไม่ได้ วันนี้มี test fire อีกรอบนะครับ ตอนสามทุ่มยังไงเพื่อนๆระวังกันด้วย ในส่วนของแนวต้านครับ แน่นอนว่าโซนเดิมก็ต้องเป็นตรงนี้แหละครับ สามสี่ นะครับ สามสี่ ถึง สี่สิบ ตรงนี้ก่อนนะครับ โซนตรงนี้ก่อนเลย ถ้าผ่าน สอง โซนนี้ได้ ซึ่งมีนัยสำคัญอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ได้ โอกาสจะไหลขึ้นต่อไปหาโซน สี่ห้า ถึง ห้าสิบห้า ตรงเนี้ย แนว trend line บนเนี่ย ยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาแบบ อ่ะ ลองตี trend line ชิดลงมานะ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีแนวต้านนะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า ที่ชิดแนว trend line ดังนั้นราคาเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะมาได้แค่แบบ สี่ห้า แล้วลงต่อก็ได้นะครับ เพราะว่า trend line เส้นนี้มันก็ชิดแล้วนะครับ สี่ห้า แต่ถ้าขยับเอาแบบรอบใหญ่ ก็ยังมีสิทธิ์จะทะยานขึ้นไปหาโซน ห้าห้า ห้าศูนย์ถึงห้าห้า ได้อยู่เช่นกันนะครับ ดังนั้นแนวต้านใหญ่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ใหญ่สุดรอบ trend line หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงห้าห้า นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็มีตามที่เห็นเลยครับ หกห้า เจ็ดสาม แล้วก็นู่นเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ข้างบนนะ แต่ตอนนี้ว่ากันแค่ตรงนี้ก่อน โดยที่มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะ จบไปในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนาะ ทีนี้มาดูทิศทางนะครับสำหรับคนที่มี order buy มา ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีใครกล้าเข้าซื้อในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า หรือถึง สามสิบ บ้างนะ ผมไม่ ผม ผมไม่ ไม่แน่ใจนะ ยังไงคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมี order buy หรือ sell กันมาตรงไหนนะ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชุดแรกเนี่ยโอเคผมว่าต้องมีคนได้มาบ้างแต่น่าจะปิดไปแล้วนะ แต่ชุดเมื่อคืนนะครับ ชุดเมื่อคืนน่ะที่มันลงมากวาดตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีคนได้ดัก follow ใน เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง อะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่า แต่ตอนนี้เลยเนี่ยที่ผมสังเกตนะครับ อย่างที่บอก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนื้อเทียนยังไม่หลุดนะ จบชั่วโมงไปเมื่อกี้เนื้อเทียนก็ยังไม่หลุด ทีนี้เนี่ยถ้าคน buy มานะครับ ไม่ว่าจะ buy ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า กรอบนี้ทั้งหมดนะ ผมให้เป็นกรอบนี้ทั้งหมดนะ ที่เป็นคน buy ขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึงข้างล่างเนี่ย ยี่สิบ นะ สิบเก้า คงมีได้มาแหละ แต่มันติด space นิดหน่อยก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ น่าจะเป็นไม้ที่ต่ำที่สุดของรอบ คนที่ buy มากรอบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ลุ้นนะ อย่าให้มีเนื้อเทียนหลุดปิดราคาต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ อันนี้ไกด์ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เล็กกว่านั้นไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงยังไม่มีแท่งเทียนที่ปิดทะลุหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าไม่หลุดเนื้อเทียนไม่ติดไม่ปิดเบรกลงไปยังมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้ ยิ่งราคามันกดต่ำกดต่ำกดต่ำมาแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดมันทะยานเปรี้ยงเดียวเนี่ย มันก็ขึ้นได้นะครับ ยี่สิบ เหรียญเหมือนที่มันลงมาเนี่ย มันก็ทะยานปรุ่งขึ้นไปได้อย่างนี้เลยนะครับ ยี่สิบ เหรียญทำได้ แต่ถ้ามีเนื้อเทียนใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ ปิดทะลุ หนึ่งเก้าสองแปด มาเนี่ย คนที่ buy ต่ำมาตั้งแต่ สามศูนย์ สองห้า สองศูนย์ เนี่ย พิจารณาครับ จะล็อกกำไร จะปิดเลย ผมว่าไม่ผิด เพราะว่าทิศทางหลังจากนี้ถ้ามันมีเนื้อเทียนปิดหลุดต่ำลงมาเนี่ย มีสิทธิ์ไหลลงต่อ ก็ไปเจอกันนู่นครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนนะ ตอนนี้อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับสำหรับขา buy คือแนว trend line เส้นนี้นะครับเขาเบรกลงมานะเขาพยายามเหมือนจะแบบเบรกขึ้นเบรกลงเนี่ยแล้วเบรกลงอีกแล้ว เบรกเด้ง ลงหลุดขึ้นมาใหม่ ลงหลุดและเนี่ยพยายามจะขึ้นมาใหม่อีกรอบแล้ว ดังนั้นโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าถึงสามสิบ ผมก็ยังให้เป็นโซนแนวรับสำคัญอยู่ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกถ้าไม่หลุด สองห้า สองแปด อ่ะพอได้ลุ้นสำหรับขา buy คนที่ติดดอยข้างบน เพื่อนๆที่ติดดอยข้างบนไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ ถ้าพอร์ตยังไม่ไม่ไปไหนนะ ถ้าพอร์ตยังอยู่ยังยังลากทน ยังลากทนติดลบได้อยู่ แล้วก็อาจจะมี buy อัดขึ้นมาเบิดมามาเพิ่มข้างล่างเนี่ย ตั้งแต่ สามศูนย์ สองห้า เนี่ย ตอนนี้อย่างที่บอกครับ ถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้ แต่เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะลุ้นได้แต่เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อันดับแรกเลย trend line เส้นนี้ต้องทะยานก่อนนะครับ โซน สามสิบสี่ถึงสี่สิบ เนี่ยต้องเบรกขึ้นไปให้ได้ก่อน ถ้าเบรกขึ้นได้อ่ะทีเนี้ยเพื่อนๆที่ติด สี่ห้าห้าศูนย์ เนี่ย แล้วถ้า buy มาเพิ่มด้วยนะ มีสิทธิ์ที่ได้หลุดนะครับ มีสิทธิ์ที่ได้หลุด สำหรับคนที่มีออเดอร์ฝั่ง sell แล้วกันนะครับ คนที่ sell มาสูงๆ ผมว่า ส่วนใหญ่น่าจะได้ปิดไปแล้ว นะ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่า จะปิดกันไปมากไปน้อยหรือยังถืออยู่ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่น่าจะปิดไปแล้วบ้าง เพราะว่า มันลงไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อ่ะ โอเคแหละ บางคนก็จะลุ้นว่าอาจจะถือต่อ ดูว่าไอ้สามสี่ตรงเนี้ยจะผ่านไหมสี่สิบตรงนี้จะผ่านไหมเอาแค่กรอบนี้ก่อนนะไอ้กรอบบนคือจุดกลับเทนเรายังไม่ว่ากันไอ้จุดกลับเทนที่ว่า ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย ใครก็ต้องเห็นถูกไหมครับว่าถ้ามันเบรกทะลุตรงนั้นไปอ่ะคนก็ไม่มองแล้วว่าจะลงคนก็จะมองว่ามีสิทธิ์จะขึ้นต่อได้แต่เราว่ากันแค่ตรงนี้ก่อนถ้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยังไม่ผ่าน มันก็ลงไปเรื่อยๆ มันก็ลงไปเรื่อยๆดังนั้นคนที่ถือ sell อยู่ผมให้กรอบแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปรอถือจนมันกลับเทรนนั่นหมายความว่าราคาจะต้องผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไปแล้ว ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไปแล้ว กำไรเราหายไปเยอะนะความหมายคือกำไรเราหายไปเยอะนะ ถ้าเราไปรอ confirm ขนาดนั้นสู้เราปิดเลยไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมครับถ้าเราปิดเลย เราจบรอบช่างมันไม่เป็นไร ถ้ามันลงต่อเดี๋ยวไปดักเล่น ก็มาดักเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ สามศูนย์ สามห้า สี่สิบ ดัก sell ตรงนี้ใหม่ก็ได้ ถูกไหมกั้น stop loss อ่ะถ้ามันไม่เบรกตรงนี้ก็คิดซะว่าก็เหมือนตรงเนี้ยมึงไม่เบรก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ฉันก็มาเล่นกรอบนี้ใหม่ ถูกไหมไอ้กรอบบนฉันก็ปิดไปแล้ว แต่ถ้าตรงนี้มันเบรกขึ้น แล้วมันเบรกไป เจ็ดสิบ เบรกไป แปดสิบ อ้าวกำไรฉันหายนะ ถูกไหมครับ แล้วแทนที่ฉันจะได้ buy มาด้วย เอาฉันก็ไม่ได้ buy อีก แบบนี้หนักเลย ถูกไหมก็กลายเป็นว่าจากกำไรแบบเยอะก็เหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไม่พอกลับไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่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 ดีเท่าไหร่นัก ดังนั้นครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ เป็นจุดตัดสินก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งไปคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ ใช่ครับ ทุกคนเห็นผมไม่เถียง ทุกคนเห็นว่าถ้ามันจะกลับเทรนต้องผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ นั่นคือในอนาคต แต่ณบัด now ครับ ณบัด now ถ้ามันผ่าน สี่สิบ ได้ ห้าสิบ หกสิบ มันก็ถึงได้ ถูกไหมดังนั้นเรารู้แล้วว่าโอเคภาพใหญ่ถ้าไม่กลับเทรนจริงต้องไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ก่อนจะเป็นภาพใหญ่ มันต้องสร้างจาก หนึ่ง สอง สาม อันนั้นน่ะมันคือ เจ็ด แปด เก้า แล้วมันจะกลับเทรนไม่กลับเทรนน่ะถูกป่ะตอนเนี้ยมัน หนึ่ง สอง สาม อยู่มัน step up อยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปจะไปก็รีบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าอ้าวถ้ามึงไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็เหมือนเป็นแนวต้านของมันนะเพราะ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ มันเคยเป็นแนวรับใหญ่ของมันมาก่อนตอนนี้จากรับใหญ่ก็กลายเป็นต้านใหญ่ให้เราบ้างสำหรับคน sell นะครับถ้า sell มาแล้วอย่างที่บอก ไม่ผ่าน สี่สิบ ก็ยังไม่ต้องปิดก็ได้ ลุ้นให้มันปิดเทือแท่งเทียนต่ำกว่า สองสิบห้า ลงไปเดี๋ยวมันก็ไหลลงได้เองนะ ส่วนคนที่ sell อยู่แถวนี้หรือไปติด sell อยู่ข้างล่างไปติด sell สองห้า สองสี่ สองศูนย์ อะไรทำนองนี้นะครับผมว่าต้องมีบ้างแหละเพราะคิดว่ามันน่าจะไหลลงต่อก็ไป sell แล้วก็โดนมันดันขึ้นไปคนที่ติดต่ำกว่า สามสิบ นะครับ สามสิบ สองห้า สองศูนย์ เนี่ย สถานการณ์เดียวกันครับ หนึ่งเก้า สามสี่ ถึง สี่สิบ ห้ามผ่าน อืมห้ามผ่านแต่ถ้าเอาแบบเป๊ะๆนะตอนเนี้ยอัปเดต trend line เนี่ยถ้าตีประคองแบบเนี้ยอ่ะ พยายามแล้วนะครับเขาพยายามที่จะรักษาระดับแล้วนะดังนั้นคนที่ติด buy ต่ำ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสองหนึ่ง อะไรเนี่ย พิจารณานะครับอย่างที่บอกเราต้องเห็นจุดยอมก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผ่านนี่ได้แม่งไป สี่สิบห้า ไป ห้าสิบ ไป ห้าสิบห้า แล้วถ้าแม่งไปเลยล่ะแล้วถ้าในอนาคตเป็นอย่างที่เขาบอกกันว่าถ้าจะกลับเทรนจะต้องขึ้นผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ อ้าวแล้วถ้ามันผ่านจริงล่ะโอ้โหไอ้ข้างล่างที่ฉัน sell ไว้นี่เหวนรกเลยนะ ถูกไหมครับดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเอาวะถ้าแม่งผ่าน สี่สิบ ไอ้ห่าฉันไม้ buy ไอ้ไม้ไม้ sell ฉันอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย โอ้แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ cut เนี่ยโอ้ยฉันโดนมาลากไปนู่นเนี่ยอ่ะอย่างน้อยไหวไหมเนี่ยพอร์ตไหวไหมเนี่ยจากสี่สิบขึ้นไปนู่นอีกสิบห้าเหรียญเนี่ย พอร์ตไม่ไหวนี่แหกก่อนนะครับ และอาจจะไปลงจากตรงนั้นก็ยังลงได้อยู่นะ ไปลงจาก ห้าห้า ตรงนั้นอะชิดแนว trend line แล้วลงกลับมาใหม่ เขาก็ยังลงได้นะครับ อาจจะอยู่ในกรอบเนี่ย มี low ใหม่ขึ้นไป high พ้น high นิดนึงลงกลับมาใหม่ เกิด low อีก low นึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็ขึ้นกลับมาใหม่ อะไรแบบนี้ทิศทางการเดินทางประมาณนั้นนะครับอ่ะ ส่วนคำแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์ พอฟังการวิเคราะห์แบบนี้แล้ว ผมก็ยังต้องยืนยันเหมือนเดิมว่า ไล่ buy ครับ ไล่ Money Management ในการ buy กรอบแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตรงนี้แหละ โซนนี้เท่านั้นเลยนะครับ เป็นโซน buy ให้เรามองเป็นโซนนะครับ ถ้าใครเล่น แล้วมองว่าเอ้ยอยากจะได้เป๊ะๆในตลาดเนี้ยความเป๊ะมีนะ แต่คุณจะหายากมาก คุณจะไม่รู้หรอกว่าจุดต่ำสุดของมันจะอยู่ตรงไหน แต่ละรอบที่มันจะลงจะขึ้น ถูกไหมครับ เราได้แต่คาดการณ์ว่าบรรยากาศแบบนี้ ความน่ากลัวแบบนี้ ความโลภของคนแบบนี้ ถ้ามันอยู่ในโซนแบบนี้ timing แบบนี้ บริเวณนี้แหละ ใช่ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง อันเนี้ยแล้วแต่ว่าเราจะมีประสบการณ์จะมี บริบทร่วมกับมันแค่ไหน เราจะจับสังเกตมันได้ดีได้เร็วกว่ากันแค่ไหนนะครับ ให้เรามองเป็นโซนแล้วกัน ว่ายังไงโซนเนี้ย สามศูนย์สองห้า เป็นโซน buy แต่เนื้อเทียนใน time frame หนึ่งชั่วโมงต้องไม่ปิดหลุด หนึ่งเก้าสองแปด ถ้าปิดหลุดจะ cut ก็ cut ไม่ผิด เพราะมีสิทธิ์ไหลลงต่อนะครับ ถ้าจะขึ้นอาจจะไปนู่นก็ได้แบบ สามสี่ ทุ่มแบบเมื่อคืนน่ะนะ หรือถ้า สามสี่ ทุ่มมันไม่ดันขึ้นมันทุบต่อนี่ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะนะ เพราะตอนนี้มันคาอยู่ สามสิบ นะ มันลงอีก ยี่สิบ เหรียญนี่ก็คือก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนั้นแล้วนะครับ เพราะเมื่อคืนมันก็ลงได้ตั้ง สิบห้า เหรียญ สิบห้า ยี่สิบ เหรียญ ถูกไหมทั้งวันนะ ดังนั้นถ้าวันนี้ลงต่อ ยี่สิบ เหรียญก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะ ยังคงยืนยันว่ากรอบนี้ให้มองเป็นโซนนะครับ สะสมซื้อได้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าต้องมีจุดยอม นะ พอมีจุดยอมแล้วมันจะเล่นง่าย เสร็จปุ๊บจุดปิดทำกำไรก็ตามแนวต้านครับ ถ้าถ้า buy ขึ้นมาแล้วก็ต้องลุ้นว่า สามสี่ ผ่านไหม สี่สิบ ผ่านไหม สี่ห้าห้าศูนย์ พิจารณาปิดนะครับ หาเป้าระยะที่ หนึ่ง สอง สาม และเกิดว่าอยากจะลุ้น run trend ผมว่าชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นได้ นะ ผมว่าชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นได้ เพราะว่า คนเริ่มไม่เอาแล้วที่จะ buy ผมว่านะ ผมไม่ได้มาไลฟ์เมื่อคืน แต่ว่าผมจับ จับอารมณ์คนอ่ะ ผมไม่ได้ คือคอมเมนต์เนี่ย พอพอไม่ไม่ได้ไลฟ์เมื่อคืนเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าเราจับพฤติกรรมคนน่ะยากขึ้น มันน่า คือคนที่ฟังผมอ่ะ มันจะมี มันจะมีบางคนที่เขาแบบ เริ่ม เริ่มปรับตัวเองได้ วิจับตรงนี้กูกลัวมากเลย ใส่แม่งเลย กลัวใช่ไหม กู buy ปุ้ง อะไรเงี้ย มันก็มีสิทธิ์นะ นะครับ ดังนั้นคอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าได้ buy ได้ sell อะไรมาตรงไหนบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวปิดท้ายกันในเรื่องของทองแท่งไทยนะครับ ทองแท่งไทยเนี่ย ผมก็ยังต้องเอ่อ วิเคราะห์ให้เหมือนเดิมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ spot นะครับ ดอลลาร์อ่อน ถูกป่ะ ดอลลาร์วันนี้อ่อนเมื่อคืนนะครับ แต่บาท อ่อนกว่า ถ้าเราสังเกตดีนะ บาทตอนนี้ สามสิบสี่จุดเก้า นะครับ แต่ว่าดอลลาร์อ่อนนะ ดอลลาร์อ่อนนะครับ บาท อ่อนกว่า ดอลลาร์อ่อนบาทอ่อนกว่า ความหมายคือถ้า spot อยู่โซนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยังไงก็เป็นโซนสะสมซื้อครับ เมื่อคืนผมไม่แน่ใจว่าแท่งอ่ะลูดไปถึงราคาเท่าไหร่ น่าจะถึงแนวรับที่ผมบอก น่าจะถึง สามหมื่นเจ็ดร้อย แถวๆนั้น แต่ถ้าได้ของแถวๆนั้นมาจริงเนี่ย ต้องถือครับ ต้องถือลุ้นต่อ แล้วถ้าหลุดราคาไอ้สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดร้อยอีกอ่ะ ค่อย cut อ่า ค่อย cut แต่ถ้าหลังจากเนี้ยไม่หลุดหรือเหวี่ยงเวียงนิดหน่อยแบบบวกลบกัน ห้าสิบ บาทอะไรเงี้ย ลองถือลุ้นดู เพราะคนที่เล่นแท่งไทยจะได้อานิสงส์ของค่าเงินบาทที่อ่อนช่วย อ่า ที่อ่อนช่วย ยิ่งถ้า spot กระดิกนิดเดียวนะ คือขึ้นจาก สามสิบ ไป ห้าสิบ เนี่ย แล้วบาทอ่อนเนี่ย เห็นง่ายๆเลยนะ สามหมื่นสองพันสองร้อย สามร้อย เห็นง่ายๆเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ดังนั้นคนที่เล่นแท่งเนี่ย หลังจากนี้อาจจะได้อานิสงส์ค่าเงินบาทที่อ่อนกว่าดอลลาร์ แม้ว่าดอลลาร์ก็อ่อนอยู่นะตอนนี้นะครับ ลุ้น spot อย่างเดียวครับเพื่อนๆ ลุ้น spot หลังจากนี้นะ เพราะว่าถ้าแนวรับเดิมเนี่ยไม่หลุดนะ ไอ้สามหนึ่งเจ็ดร้อย แปดร้อย ถ้าไม่หลุดอีกเนี่ย หลังจากนี้ผมว่าเพื่อนๆได้ลุ้นที่จะจะขึ้นแรงไหม จะ run trend หรือเปล่า หรือจะสวิงไปหา สามหมื่นสองพันสองร้อย สามร้อย แล้วไปปิดตรงนั้นก็ได้ ยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ครับ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks นะครับ ให้กับผมในการทำคลิปและไลฟ์ดีๆ แบบนี้ได้ คืนนี้ไม่น่ามานะครับ เพราะว่าผมแจ้งเพื่อนๆหน่อยว่า สองวันวันนี้ผมมีงานทับซ้อนกันในช่วงเวลา สามทุ่มถึงห้าทุ่มพอดีนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆได้ พยายามติดตามนะครับ ในหน้า Facebook Fanpage Contrarian Style ทองคำหุ้นสกุลเงิน แล้วก็ทางชุมชนบน YouTube นะครับ ถ้ามีอะไรด่วนๆ ผมจะไปแปะไว้ให้นะครับ อย่างผมไม่มา ผมไม่ทำอะไร ผมไม่ไลฟ์อย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานผมก็ไปแปะไปแปะไว้ให้ตอนประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ไม่ทันได้ทันทราบนะครับ ก็พยายามอัปเดตข่าวสารพวกนี้ ทั้งชุมชนบน YouTube และก็ Facebook Fanpage นะครับอ่ะช่วงบ่ายจนถึงเย็น ขอให้พอร์ตฟ้าสดใสเหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวน่าจะเจอกันวันพรุ่งนี้ตอนคลิปตอนเที่ยงแล้วก็กลับมาไลฟ์ได้ปกติแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ